ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันด้วยผมเราเนี่ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมซึ่งของวันนี้นะผมที่ผมพามารับกันนะคือ wing นะผมหรือว่าปีกสีเหลืองส้มอันนี้นั่นเองนั้นเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกได้กันทั้งหมด แปดหมื่นสามพัน ชิ้นนะผมและตอนนี้เนี่ยของออกไปเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชิ้นเท่านั้นเองนะครับส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันวันนี้นะคือ map Dynamo Adventure World นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map เดี๋ยว quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาละผมก็สวัสดียามเช้าน้องๆทุกคนด้วยนะผมสำหรับคนไหนที่เห็นคลิปนี้ตอนเช้าเนี่ยผมมองว่ายังไงก็ทันนั้นเพื่อนส่วนใครที่เห็นคลิปนี้กลางคืนอย่าลืมไปเช็คของก่อนน้ำนะผมส่วน quest วันนี้นั้นเพื่อน quest ของเรานะผมใครที่เข้ามาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยให้เพื่อนสังเกตทางด้านขวามือก่อนนะผมตรงนี้นะรูปอะไรเอ่ยตรงนี้นะครับ อ่ะพอกดเข้ามานะผม quest ของเราวันนี้เขาจะอยู่ข้างล่างนั้นเพื่อนใครที่มี quest อยู่เนี่ยเพื่อนๆเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะผมมันจะเป็น quest นี้นะผมรูปหนวดอย่างนี้นะผมแต่จริงๆมันคือปีกนะเพื่อนอ่ะซึ่ง quest ของเราวันนี้นะผมเขาให้เราทำการเก็บการกระโดดนะผมให้ได้ หนึ่งพัน stud นั่นเองนะผมซึ่งวิธีการทำง่ายแสนง่ายนั้นเพื่อนแค่เพื่อนนะผมทำการกระโดดแค่นั้นเองนะผมอ่านี่เลยผมกระโดดแป๊บเดียวเนี่ยก็จะเต็มหลอดอยู่นะนี่ ผมใช้เวลาคลิปนี้ประมาณสองนาทีแล้วกันนะผมใครที่เห็นตอนเช้าในไงก็ทันเหลือๆนะผมใครที่เห็นกลางคืนก็มาเช็คของก่อนดีๆนั้นเพื่อนเดี๋ยวเผื่อของมันหมดนะผมอันนี้ก็ไม่มีอะไรนั้นเพื่อนก็แค่วิ่งเก็บ stud ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับผมครบแล้วนั้นเพื่อนแต่หลอดเนี่ยมันไม่ขึ้นนะผมเห็นไหมหลอดสีเขียวของผมไม่ขึ้นแต่มันมีปุ่มให้เคลมเนี่ยอันนี้เพื่อนๆก็สามารถกดเคลมตรงนี้ได้เลยนะผมปั๊บโอเค แค่นี้เองนะผมสำหรับของชิ้นนี้นะง่ายๆนะผมประมาณสองนาทีก็เสร็จแล้วผมอ่ะรับไปได้เลยนะครับผมศูนย์บาทนะ โอเคครับเสร็จแล้วเหมือนเดิมขออนุญาตออกไปดูเลขสักนิดนึงแล้วกันว่าเราเนี่ยได้เลขที่เท่าไหร่แล้วหน้าตาหลังใส่เป็นยังไงนะครับเขาจะอยู่ในส่วนของ accessory ส่วนด้านหลังนั้นเพื่อนอ่าส่วนด้านหลังเนี่ยครับผมอ่ะขออนุญาตดูสักนิดนึงอ่ะเนี่ยผมชิ้นนี้นั้นเพื่อนใส่เลยละกันปั๊บ อ่าเป็นไง ปีกอย่างนี้แล้วผมอ่ะขออนุญาตดูเลขครับผมเลขที่ออกคือ ปั๊บโอเคผมหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดสี่นะเพื่อนก็เท่ากับว่าของเนี่ยยังเหลืออีก หกหมื่น กว่าชิ้นแล้วผมใครที่เห็นคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมไปเช็คของก่อนทำกันด้วยครับผมเอาแล้วผมสำหรับวันนี้นะผมเพื่อนๆไหนที่มีคำถามสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยผมและเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะพาเพื่อนไปรับเกมอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ